นี่เสยผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมครับเราอยู่กันในเกมเข้าซอย มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองหลับตาข้างหนึ่งดูนะครับ เฮ้ยเนี่ยหลับจริงหลับจริงเนี่ยโอ้ยหน้าไปทางหน้าเลย ผมจะลองยักคิ้วว่าจะได้ไหมนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปทางหน้าเลยสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม inZOI นะครับ เฮ้ยเหมือนผมเป็น VTuber เลยว่ะเฮ้ยนะผมสามารถสร้างตัวผมเองในนี้ได้เลยอะแบบว่า แบบเหมือนตัวในจริงอะแล้วก็แบบเนี่ยมันสามารถขยับหน้าได้อะหน้าทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นเนอะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครนะครับ ผมมี reference นะครับคือผมจะสร้าง บิลลี่นะครับ เฮ้ยโอ้โหมีให้เลือก ถึง4-5 ระดับ โอ้พระพุทธรูป มีเด็กด้วย เอ๊ะ <laughs> บิลลี่เขาอายุ22เนี่ยใช่ป่าวะโอเคยังหนุ่มสาวอยู่นะครับอ๋อนี่ไงมีให้เลือกแบบ เป็น preset นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่ต้องแต่งตั้งแต่ศูนย์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นการเสริมแทนเอาคนนี้แล้วกัน กรอบหน้าเขาจะชัดนะครับเอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคนนี้หน้าก็เหมือนอยู่นะเนี่ยผมจะเอาเป็น ช่วงที่เขา ย้อมเป็นผมสีเขียวนะครับ เฮ้ยทรงนี้ก็มีนะเนี่ย ใช่ไหม มัดจุกสองข้างอันอื่น ไม่ค่อยมีแล้วอะ เอามาจุกแล้วกันครับ <laughs> เราได้ทรงผมแล้วนะครับเป็นทรงผมมัดจุกสองข้างนะครับ ไงเหมือนไหมเหมือนไหมเราสามารถย้อมสีได้ไหมย้อมแบบแยกส่วนได้ป่าวะ ไม่ได้หรอ ไม่ได้เด ห่วย ได้ไหมไม่เหมือนวะ ไม่ค่อยเหมือน อุ้ยตาลอย เอาเป็นว่าทรงผมเนี่ยช่างมันก่อนกันแล้วกันนะครับตาเขาจะออกสีฟ้าเอ้ยสีนี้นี่ว่ะเอ้ยเนี่ยสีนี้เลยเนี่ยคือคนเนี้ยที่ผมบอกอะคนนี้เหมือนแล้วครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มครับ เอ้ยอันนี้ฟ้าเกิน อันเดิมแล้วครับนี่ ผิวต้องขาวนะครับ ทำไงวะ ปากเขาจะ สีออกชมพูชมพูชมพู ชมพู โอ้ยโห ชมพูจ้าโอ้โหซีดเลย โอ้ยอันนี้ น่าจะเหมาะกว่านะครับ โอเคเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยคันหน้าแป๊บนึง <laughs> คิ้วเขาจะ โหดกจัด <laughs> คิ้วดกจัด อุ้ยคิ้วมันหนา คิ้วมันหนา <laughs> มันคือคิ้วผู้ชายเหรอวะ อันนี้ละกัน ขนตานะครับขนตาเขาจะเอาแบบนี้นะครับ ใช่เลยเนี่ยใช่ไหมล่ะใช่แบบนี้แหละ หรือนี่วะ อันนี้ ทำไมตาม่วงๆวะต่อไปเอาไฟออกได้ไหมอะ ไฟตรงคางอะ เฮ้ยเนี่ยหน้าคล้ายอยู่นะแต่ว่าทรงผมไม่ได้ว่ะแป๊บนึงนะ เนี่ยทรงเนี้ย เราไม่สามารถเปลี่ยนสีละเอียดได้ขนาดนั้นหรอวะเฮ้ย หรือว่าได้วะโอ้โห ได้แค่นี้ครับ เสื้อจะเป็น oversize นะครับ วิถ้ามีลายนะจ้าบเลยใช่เลยเนี่ยชุดเนี้ย เอ้ยอันนี้ได้ป่าวะ อันนี้แบบหลอกๆอ่ะใส่สีหลอกๆอ่ะ อุ้ยเปลี่ยนสีไม่ได้วะ เอ้ยอันนี้เปลี่ยนได้สีดำ อุ้ย เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ เอาเกงขาสั้นแล้วกันครับมีเกงขาสั้นไหมเอ่ย เฮ้ย ขอยาวกว่านี้เป็นแบบกางเกงสามส่วนมีไหม ไม่มีนะครับ ได้ปะได้ปะได้ปะ มันเป็นลายสก๊อต เอาถุงเท้าขาว ถุงเท้าขาวถุงเท้าดำแล้วกันนะครับโอเคเอาแบบนี้ไหม ได้ปะวะมันแปลกๆว่ะเอาถุงเท้าดำดีกว่าครับ หมวกนี่ไม่ใส่แล้วกันเอาใส่แว่นดีกว่าครับเพิ่มความเป็นบิลลี่ครับแว่นนี้เลย แว่นดำขอบเขียวไหมหรือว่าแว่นดำเฉยๆถ้าขอบเขียวเป็นไง เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เอาขอบเขียวแล้วกันนะครับ โอเค สร้อย เขาจะใส่เยอะมากนะครับผมเห็นเราสามารถใส่ได้กี่ชิ้นวะชิ้นเดียว ต่างหูนี่ <laughs> ไม่เห็นเลยวะ ต่างหูนี่ไม่เห็นเลย เอาอันไหนดีวะ เฮ้ยอันนี้ก็เท่ว่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบอันนี้ว่ะเฮ้ยมองข้างๆไม่ใช่เลยอะ แต่ต้องปรับโครงหน้าใหม่นะครับใครวะเสียดายทรงผมน่าจะมีสีดำได้นะครับ เล็บนะครับ เล็บเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ และเคยเห็นเป็น เหมือนจะสีนี้ไหมจริงมีนะเว้ยงั้นผมเอา อันนี้แล้วกันครับนี่ โอเคไหม ไม่สนนะไม่สนนะผมจะเอานี้ต่อไปนะครับปรับโครงหน้าแป๊บหนึ่ง มองด้านข้างนี่ไม่ใช่เลยนะอันนี้เราต้องเสริมคางปรับคางกันนิดนึงนะครับเฮ้ยคางอย่าขยับได้ปะ หาจุดไม่เจอเฮ้ย เฮ้ยไหนวะอ๋อนี่ ไงไงไง เหมือนยังเหมือนยัง เหมือนยังเหมือนยังเหมือนยังยัง หน้าผากเขาเป็นไงวะ เดี๋ยวผมขอเสริมดั้งอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมดั้งเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนั้นมันเสริมตาขึ้นมาทำไมอะ เนี่ยผมว่าเหมือนแล้วนะเนี่ยเหมือนเป๊ะอะยกเว้นสีผมอะครับ คิ้วไม่ค่อยได้วะ <laughs> คิ้วไม่ค่อยได้อ่ะสมมติเขายืนหันข้างอยู่ พี่บิลลี่ เฮ้อเห็นปะเขาหัน บิลลี่เฮ้อใครเรียกเฮ้อเฮ้อ สาลี่ ไม่หันเห็นไหมครับบิลลี่เฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวเราต้องใส่แว่นเพิ่มความเหมือนนะครับ ได้ปะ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  เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาไฟออกได้ไหมอ่ะ ไฟเนี่ยเอาออกตรงไหนวะเปลี่ยนทรงผมดีไหมเปลี่ยนทรงผมไหมเพื่อเจออันที่ถูกใจกว่านะครับ ลองนี้ไหมเนี่ยอันเนี้ย ลองดีลองดีเลย เฮ้ยโอ้โหมุมนี้เหมือนจัด เฮ้ย มุมนี้เหมือนจัดอะ เนี่ยเฮ้ยไฟอะเฮ้ยเอาไฟออกได้ปะเอาทรงผมนี้ดีไหมดีกว่านะเอาทรงนี้ดีกว่าครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบิลลี่เลยนะครับเสื้อฮาวาย เสื้อสีจี๊ดไปปะวะ แบบว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีเสื้อนิดนึงนะครับลองก่อนลอง โอเค ประมาณนี้ไหม ไง แบบนี้เราลองมาโพสท่ากันดีกว่านะครับใช่เลยเนี่ย เฮ้ยผมว่า ผมลืมอะไรไปบางอย่าง ไม่ได้นะครับยังไม่เสร็จนะครับอันนี้สิ่งที่เราขาดไปคือ body นะครับ ประมาณนี้ไหม ผมมั่วไปเลยครับ Billie Eilish เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า <laughs> เอ้ยโอ้โหเหมือนจัด เฮ้ไปฮะฮะฮะ ฮึบฮึบฮึบ มานั่งคุยเลยนะครับจังหวะนี้ผมนั่งคุยเลยนะครับเนี่ยมองมุมเนี้ย ยังเหมือนอ่ะเหมือนจริงเห็นไหมเหมือนปะเหมือนปะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อุ้ยอันนี้เหมือนจัดนะครับ ยกเว้นไฟครับเดี๋ยวไปลบไฟเอาแม่ เหมือนจัดอ่ะแม่ยิ้มด้วยความภูมิใจ <laughs> preset เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Billie Eilish ของเรานะครับเอาจริงไหมที่มันดูเหมือนนะเพราะว่าสีชุดครับ แว่น accessory ครับมันเลยดูเหมือนนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับจะไม่ใช่ Billie Eilish แล้วนะครับแต่จะเป็นตัวผมเองครับเปลี่ยนเพศ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหอุ้ยแม่เอาคนนี้ก็แล้วกันนะครับจังหวะนี้เราต้องเอาตัวเองให้ดูเท่ไว้ก่อนนะครับ <laughs> นี่ผมจะเอาคนนี้ เฮ้ยกอกตาด้วยเหรอ เฮ้ย เวลาผมมองบนน้องมองบนปะ ไม่มองเหรอนิดนึงนิดนึง แต่ซ้ายขวาเนี่ยชัดเลยครับ เฮ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม <laughs> ทรงผมเนี่ย แม่ได้อยู่นะ ผมบอกเลย ผมจะทรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนสีผมนะครับหน้าเนี่ย ไม่อยากเปลี่ยนนะครับเอาหน้าเขาเนี่ยแหละดีอยู่แล้ว เปลี่ยนสีผมนะครับเป็นสีดำ โอเค ถามว่ามีหนวดไหม ถ้าคน <laughs> ติดตามผมนะ เพื่อนผมมามันจะแซวว่าไอ้หนวดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมจะเอาหนวดออกนะครับ เอาจริง ผมชอบแบบโกนหนวดมากกว่านะครับแต่ว่าบางครั้งก็ขี้เกียจโกนครับเขาถามว่ามีไหม ก็นิดนึงแต่ว่าเอาออกดีกว่านะครับสีผิวที่ถูกต้อง ผมว่า อันนี้แหละ โดนอันเนี้ยใช่สุดละสีตา สีดำครับ โอเคหน้าเราประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ทาลิปนั่นคือวะขอร้อง ขอปากแบบชมพูนิดนึงนิดนึงต่อไปจะเป็นในส่วนของที่ผมรอคอยนั่นก็คือ แต่งตัวนะครับ <laughs> หุบยิ้มหุบยิ้มเดี๋ยวเขารู้ว่ายิ้มหมด เขารู้นะ โอเคลืมไปแล้วอะไรนะ เสื้อผ้านะครับเอาจริงแบบนี้ผมก็ชอบนะ เฮ้ยข้างในมีสีด้วยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยผมเอาเสื้อกล้ามแล้วกันนะครับ เสื้อกล้ามสีดำอันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ หรือว่าสีขาว สีขาวแล้วก็ใส่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับกางเกงนี่แน่นอนอยู่แล้วครับ คาโก้ปรับสีก่อน เอาดำล้วนนะครับ รองเท้านะครับ อุ๊ย สบายจัดอ่ะเนี้ยยังเบาเบาหวิวอะโอเค ประมาณนี้นะครับ เสื้อเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่ง เอาเสื้อกล้ามนี่แหละ กางเกงในนี่ไม่ใส่ <laughs> ไม่ได้ขำเกงในไม่ใส่นะขำหน้า accessory ครับ ยิ้มอะไรอะยิ้มอะไร แว่นเราไม่ใส่นะครับ จริงๆเราก็มีใส่บ้างนะครับ แต่ว่าเป็นแว่นกรองแสงนะครับ เป็นตัวนี้ ใช่เลยครับ แบบนี้เลย อันนี้คือเป๊ะนะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับสร้อยนี่ แม่ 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 สร้อยนี่ผมขอเลือกเป็นเฮ้ยอันนี้ก็ดูเรียบๆดีนะครับ อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ใหญ่ไป เอ้ย เอาน้อยๆครับ เราเน้นน้อยๆเอาน้อยๆเขาให้พระหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่เพชร ต่อไปนะครับ ต่างหูนะครับ ทุกอันคือมีสองข้างหมดเลย แต่ว่าผม ข้างซ้ายข้างเดียวนะ มันเปลี่ยนได้ป่าวะ เราสามารถเอาออกข้างหนึ่งได้ปะ เอาออกข้างหนึ่งไม่ได้นะครับ หรือไม่เป็น ผมเอาอันนี้แล้วกัน เล็บ แม่เล็บนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าผมจะทำเนี่ย อันนี้มันยาวไปอะสีดำอันนี้มันยาวไปอะมันยาวไปนิดนึงว่ะ เอ้ย เปลี่ยนสีได้นี่ว่ะ สีดำแล้วกันเท่ๆเท่ๆเท่ๆแอ๊กแอ๊กถึงในจริงจะไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าในนี้ทำ มีปัญหาอะไรปะล่ะ มีปัญหาอะไรวะ <laughs> โอเคครับ เฮ้ย อะไรอะ หมดอย่างวะ เดี๋ยวเรา มาแต่งตัวกันใหม่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้เอาประมาณนี้ก่อน ต่อไปในส่วนของ body นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ อุ๊ย โอ้โห โคตร lean อะนี่ผมจะประมาณนี้นะครับ ไม่ ตุ้ยหนุ่ยซะแล้ว <laughs> โอ้ อะไร <laughs> ขนแขนนะครับ ไม่มีครับ มีน้อย มีน้อย อันนี้ขนหน้าแข้ง โอ้โห เยอะจัด นิดนึงนิดนึงนิดนึง มีแบบปลาแรมปลาแรม ประมาณนี้นะ <laughs> มา อ๋อ ใช่เลยนะครับแบบนี้เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย ตุ้ยนุ้ยมากเลยอ่ะ เฮ้ย ผมชอบอ่ะ เอาแบบนี้ไหม มันเพิ่มขนาดได้อีกเปล่าวะ สุดแล้วหรออุ้ยแต่แบบนี้น่ารักอ่ะ ไม่เอา เอาดีๆ เอาดีๆ เอาแบบปกติที่เขาให้มานะครับ เราจะไม่ไปปรับขนาดอะไรตัวนะครับ โอเค มันหมดแล้วนะเนี่ย ผมอยากแต่งตัวใหม่ว่ะ สนุกครับ เริ่มสนุกแล้ว เราจะมาเปลี่ยนเสื้อกันใหม่นะครับ ข้างในจะเป็นเสื้อกล้ามสีขาว ส่วนข้างนอก ผมเอาฮู้ดดำดีกว่าครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวผมเองอุ้ย สนุกอ่ะ <laughs> เนี่ยเวลาแลบลิ้นอ่ะ อะฮะอะฮะอะไร อะไรอะไร เดี๋ยวขอแอคก่อนแป๊บนึงครับ เฮ้ยแล้วแอคจริง เฮ้ยมันแอคจริงด้วย <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปก่อนนะ โอเคครับจัดท่าทางก่อนนะ อ๋อช่วงนี้ผมแบบว่า คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยแต่ขอคิดแป๊บนึงนะ เฮ้ยนึกออกแล้ว พวกเราทุกคนนะครับ เราต้อง รักนะ <laughs> ช่วงนี้ผมแบบ เท่มากเลยนะแต่ว่า บางทีอ่ะผมก็ คิดไม่ค่อยจะออกว่าผมจะแบบ อ๋อผมนึกออกแล้วว่า ผมนั้นจะเต้น ท่านี้ เต้นเยอะเริ่มเหนื่อยแล้วสิ เรามานั่งคุยกันดีกว่าครับ ชีวิตเราเนี่ย นะ เรามาคุยกันเรื่องคลิปต่อไปที่ผมจะลงกันเลยดีกว่านะครับ คลิปต่อไปเนี่ยนะเป็นเกม Chain Together นะครับก็ต่อจาก ครั้งที่แล้วที่เล่นกันนะครับถ้าใครได้ดูนะครับสนุกมาก หน้ามันไม่ค่อยเข้ากับเสียงเลยวะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับก็คือผมเนี่ยเคยไปเข้าค่ายที่อุทยานนะครับอุทยานแห่งชาตินะครับผมเคยไปเข้าค่ายนะครับช่วงสมัยเรียนนะครับซึ่งผมไปกับเพื่อนซีคนหนึ่งไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนที่ ไม่เชื่อเรื่องผีอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็บอกมันไปแล้วว่า ถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องไปพูดอะไรลบหลู่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ มันก็แบบทำท่าทางไม่ฟังนะครับเพื่อนผมมันก็เลยบ่นนะครับแบบว่า เฮ้ยมึงจะกลัวอะไรวะผีมันไม่มีจริงอะไรเงี้ยครับมันก็บ่นๆไปเรื่อยๆครับ ช่วง เขาปล่อยให้นอนแยกย้ายกันนอนอะไรเงี้ยครับด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยมันไม่กลัวนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าท้าทายตอนกลางคืนนะครับตอนที่เขาปล่อยนอนอะไรเงี้ยมันไปผิวปาก มันผิวปากแบบ มันผิวปากนะครับแบบ <coughs> มันผิวปากนะครับแบบ แล้วมันก็ผิวปากไปเรื่อยๆครับแบบมันผิวปากแบบดังมากเลยนะครับคือมันลบหลู่เขาไง มันอยากลองไงครับสักพักผมหันไปมองเพื่อน เลือดนี่แบบ เต็มปากเลยครับจู่ๆแบบเลือดไหลออกมาจากปากไหลออกมาแบบ หยดติ่งๆตรงคางนะครับก็นั่นแหละครับการที่มันไม่เชื่ออะไรแล้วมันไปลองของแบบเนี้ยผิวปากเสียงดังตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับ เจ้าของอุทยานเขาเดินมาตบปาก ปากแตก ผมเนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่า เวลาใครเดินเข้ามา ทักทายผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับผมเต้นใส่แม่ง <laughs> ไม่ เวลามีคนมองหน้าผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับผมจะแบบว่า ควักปืนออกมาแจกเงินเลยละกัน <laughs> คุณรวย <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้อง ขอตัวแบบว่าลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ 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 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบาย เฮ้เฮ้ไปเฮ้เฮ้ไปหมุนหมุนไปไปเฮ้ไปแยกย้ายครับทุกคนไปเอ้ เอ้ เอ้หมุนครับสายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลไปไป ไม่อะไรวะอ๋อบ๊ายบาย
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล